บ้านสไตล์อังกฤษหลังนี้นะคะ ที่ดิน เจ็ดสิบ ตารางวา ราคาคุ้มๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง รอติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะชี้เอาบ้านที่คุ้มค่าคุ้มราคามาฝากกันอีกหนึ่งหลังนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Bismarck นะคะ อยู่ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ถ้าคุณซื้อแล้วจะกำไรเลยค่ะ เพราะเขานะคะจะให้ที่ดินเยอะมากๆเลย แล้วก็จะมีของแถมให้นะคะ รวมมูลค่ามากถึง สองแสนหกหมื่น บาทเลยนะคะ บ้านวันนี้นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกัน ตอนนี้ตามชี้มา ด้านหน้าบ้านนิดหนึ่งค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการที่เจ้าของเดียวกันนะคะ กับโครงการบ้านเพลินนะคะ ที่เราเคยพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกันหลายๆโครงการของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเพลินนะคะ หรือว่าโครงการแทมมารีนนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ซึ่งประสบการณ์ในด้านการก่อสร้างบ้านนะคะทำบ้านขายพัฒนาที่ดินอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เชื่อใจบริษัทเขาได้เลยนะคะ และบ้านวันนี้นะคะจะเป็นบ้านสไตล์อังกฤษค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยทุกหลังนะคะ พื้นที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ดินของเขาที่เปิดขายค่ะ เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ และพื้นที่ใช้สอยเท่ากันทุกหลังนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ และก็ สอง ที่จอดค่ะ ราคาขายค่ะคุณผู้ชมคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยสำหรับ เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ อยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้แถมเฟอร์นิเจอร์ built-in บางส่วนให้ด้วย โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยนะคะแต่สำหรับข้อมูลบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปพูดไปนะคะสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านแปลงมุมค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินใหญ่ที่สุดในโครงการเลยนะคะ ก็จะมีที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวาค่ะ และเป็นแปลงมุมด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสวนข้างบ้านของเขากัน และถ้าคุณถามว่าสำหรับหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคานี้ค่ะจะมาพร้อมกันกับพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆที่เห็นนะคะ ทั้งภายนอกบ้านและก็ภายในบ้านนะคะ ได้ไปหมดเลยนะคะ และราคาของเขาหลังนี้อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะชอบหลังนี้นะคะ และก็บอกกับทางโครงการว่าดูมาจาก Best Living Chiangmai นะคะ เขาพร้อมที่จะลดให้คุณไปเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ อย่าลืมแจ้งนะคะ โอเค มาดูสวนข้างบ้านของเขากันนะคะ พื้นที่ของเขานะคะกว้างมากๆเลย ตรงโซนนี้นะคะ เขาก็จัดเป็นสไตล์ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ เป็นโซน outdoor ค่ะ สำหรับใครที่ชอบแคมปิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการจัดสวน แต่ว่าคุณจะได้แบบนี้ไปเลยนะคะ และทุกๆหลังนะคะ เขาก็จะปูหญ้าจัดสวนให้นะคะ ต้นสนเหล่านี้เขาก็จะให้เหมือนกันทุกหลังเลยค่ะ พื้นที่หลังนี้นะคะกว้างมากๆเลย และในตัวโครงการนี้นะคะ มีความเงียบสงบค่ะ พื้นที่รอบๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูงค่ะ เหมาะกับการพักอาศัยนะคะ และก็ใครที่จะเดินทางไปยัง สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้ๆก็จะมีเทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะ ก็ แปดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ แล้วก็ไปตลาดนะคะ ตลาดใกล้ๆจะเป็นตลาดป่าเหมือดค่ะ อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลเมตร และก็ถ้าจะไปมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ บุคลากรที่ทำงานในมหาลัยเนี่ยก็เดินทางเพียง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ และถ้าจะไปสนามบินนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมพื้นที่ส่วนถัดไปกัน ในบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนโรงจอดรถนะคะ อันนี้เขาแถมหลังคาโรงจอดรถมาให้แล้วค่ะ และก็โรงจอดรถก็ยังปูเป็นกระเบื้องไว้ให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ โซนนี้น่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะมีชายคาที่ยังบังแดดบังฝนได้ด้วยนะคะ เมื่อเราจอดรถปุ๊บนะคะ เราขนของเข้ามาที่บ้าน หรือว่าจะถอดรองเท้า ทำตู้วางรองเท้าอะไรตรงนี้นะคะ มันโอเคมากๆเลย เนี่ยตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นแบบคล้ายๆกับเทอเรสเนาะที่เขาทำไว้ให้นะคะ น่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวชีจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมในบ้านกันแล้ว ตามมาเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ตรงนี้จะเป็นโถงห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจั่วของบ้านนะคะ เขาทำเพดานไว้สูงเลยนะคะ บ้านชั้นเดียวไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นเนาะ อันนี้จัดวางโซฟามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีชุดพวก built-in อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้สวยมาก และนอกจากความสวยนะคะ คือความคุ้มค่าค่ะ เพราะว่า built-in นะคะ ทั้งหลังนี้นะคะ หลายแสนเลยมีอะไรบ้างนะคะ ในหลังนี้เดี๋ยวพาไปชมทีละจุดนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็น built-in เขาเรียกว่า sideboard ตรงนี้ก็จะเอาไว้วางทีวีนะคะ พร้อมกับตู้โชว์นะคะ แล้วก็ยังมีกรุผนัง อันนี้เป็นไม้เทียมนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นไม้ระแนงแบบนี้ และก็สำหรับห้องนี้นะคะ เขาก็จะยังแถมแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะคุณผู้ชมคะ และบ้านหลังนี้นะคะ แถมผ้าม่านแล้วก็มุ้งลวดทั้งหลังอีกด้วยสำหรับหลังอื่นๆนะคะ ที่ เจ็ดสิบ ตารางวาจะแถมเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรบ้างนะคะ ก็นี่เลยจะมีผนังฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีตู้ชั้นวางทีวีตรงนี้ค่ะ และฝั่งด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชม Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันก่อน บ้านทุกหลังของ Bismarck ที่นี่นะคะ เขาจะแถมนี่เลย เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ให้หลังละสองเครื่องค่ะ แล้วก็จะยังมี rain shower สวยๆแบบนี้ให้อีกด้วยนะคะ ให้เราอาบน้ำแบบสบายใจเลยนะคะ และสำหรับโซนเปียกและโซนแห้งนะคะ นี่เลยก็จะติดตั้งเป็นกระจก tempered glass ไว้ให้ค่ะ สุขภัณฑ์นะคะจะใช้ของ American Standard นะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าจะเป็นของ Lastland ค่ะ มาฝั่งด้านนี้กันบ้าง ในส่วนของห้องนอนหลังนี้นะคะ มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ อย่างที่ชี้บอกเลยว่าเฟอร์ built-in ของเขานะคะ หลากหลายแสนเลย อย่างห้องนี้นะคะ เขาจะใส่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็จะยังมีตรงนี้ค่ะ เราสามารถวางทีวีได้นะคะ เป็นชั้นลอยวางทีวีแบบนี้นะคะ แล้วก็กรุผนังสวยๆให้แบบนี้ด้วยเหมือนกัน และด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เตียงใส่มาเป็นเตียง หก ฟุตนะคะ และหัวเตียงค่ะ เขาจะยังบิ้วหัวเตียงตรงนี้ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ทุกหลังจะได้หัวเตียงแบบ built-in แบบนี้นะคะ ให้สองห้องนะคะ จะมีห้องนอน master นะคะ กับห้องนอนที่สองค่ะ อันนี้แถมให้เลยนะคะ ทุกหลังค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานแบบ built-in นั่นเองนะคะโหดูแล้วแบบคุ้มจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเราพาออกไปชมห้องนอนห้องที่สองกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะในโครงการค่ะ เขาจะเหลือบ้านอีกไม่ถึงห้าหลังแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะให้รีบมาชมกันหน่อย เพราะว่าราคานี้คุ้มมากๆเลย สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับแปลง เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ หรือชอบหลังนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ที่ดินใหญ่ๆ และแปลงมุมด้วย สำหรับห้องนี้นะคะ นี่เลยใส่หัวเตียงมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกับห้องนอน master เลยนะคะ สวยมาก ข้างบนนี้ยังสามารถวางพวกโป๊ะไฟโคมไฟนะคะ หรือว่าจะวางมือถืออะไรของเราแบบนี้ได้อเนกประสงค์มากๆเลย และห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ปกตินะคะ บ้านชั้นเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ แต่ว่าที่นี่ค่ะ เขาอยากจะให้มีห้องน้ำในตัวมากถึงสองห้องนะคะ และห้องนอนที่สองตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ตามมาเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ลักษณะเหมือนกันกับห้องนอนห้อง master เลยนะ ก็จะมีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ยี่ห้อมาซูม่านะคะ แล้วก็จะมี rain shower ค่ะ และที่สำคัญตรงนี้ก็ยังมีจุดที่เราสามารถวางสบู่แชมพูอะไรไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกว่าดีมากๆเลย บางที่นะคะไม่ได้ทำไว้นะคะ เรายังต้องมาเอื้อมหยิบแชมพูสบู่ข้างนอกอีก หรืออาจจะต้องซื้อพวกชั้นวางอะไรมาวางนะคะ ที่มองว่าตรงนี้นะคะเขาทำไว้คือดีแล้วนะคะ ดีมากเลย เดี๋ยวไปดูห้องนอนถัดไปกัน ห้องนอนที่สามค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่สามนะคะ ตรงห้องนี้ค่ะ คุณสามารถเอาไว้เก็บของทำสต็อกของหรือว่าอาจจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าทำเป็นห้องนอนก็ได้เหมือนกัน เขาแถมตู้เสื้อผ้ามาให้อีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นตู้บานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แถมให้เลย และเดี๋ยวพามาชมโซนครัวกันค่ะ ว่าครัวของเขานะคะ จะใหญ่ขนาดไหนค่ะ ตามมาเลย บ้านทุกหลังในโครงการ Bismarck ที่นี่นะคะ เขาก็จะตอกเสาเข็มให้ทุกหลังเลยนะคะอ่ะมาฝั่งนี้กันบ้าง ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ซึ่งครัวของเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะ ติดตั้งประตูแบบนี้ไว้ให้นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าห้องครัวของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ แบ่งเป็นโซนทำอาหารนะคะ แล้วก็โซนรับประทานอาหารโซนรับประทานอาหารตรงนี้ค่ะ แถมโต๊ะรับประทานอาหารชุดนี้ให้นะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ นั่งได้ สามถึงสี่ ท่านนะคะ และด้านนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวที่แถมมาให้ค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะแถมให้ทุกหลังเลยนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L แบบนี้ใส่บานซิงค์อะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถใส่เตาแก๊สได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีซิงค์ล้างจานและด้านบนก็ยังมีตู้แขวนนะคะ ที่เราสามารถใช้วางพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะคะ พวกถ้วยจานชามอะไรที่เราสามารถหยิบจับใช้ได้ง่ายนะคะ ของทุกอย่างที่เห็นในบ้านหลังนี้คือให้ไปหมดเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ย้ำอีกทีเพียง สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ถ้ามาจาก Best Living Chiangmai ลดไปอีก ห้าหมื่น บาท อย่าลืมแจ้งนะคะ อ่ามาดูห้องน้ำกลางสำหรับแขกกันนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ จริงๆอ่ะทำมาเป็น powder room นะคะ ก็คืออ่าไม่จำเป็นต้องให้อาบน้ำได้ก็ได้ แต่ว่าทางเจ้าของค่ะ นี่เลยใจดีมากๆเลยนะคะ ติดตั้งเป็นฝักบัวเอาไว้อาบน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ และก็สุขภัณฑ์เหมือนกันเลย American Standard ค่ะ เดี๋ยวไปดูโซนซักล้างกันต่อค่ะ สำหรับโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาปูกระเบื้องยื่นออกมานะคะ ยาวแบบนี้เลยนะคะ จะตากผ้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ช่วงไหนที่แดดมันส่องนะคะบ่ายๆนะคะ แดดมาทางนี้นะ เพราะว่าหน้าบ้านหันทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็จะมีแท้งน้ำ หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็ปั๊มน้ำแถมให้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมไม่ต้องมาทำแล้วนะ อันนี้แถมให้ฟรีเลยค่ะ มีชายคายื่นออกมานะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งกันอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ก็จะยาวมาจนถึงตรงนี้เลย แล้วก็พื้นที่โซนหลังบ้านเขานะคะ ตรงนี้เดินออกไปยังสวนข้างบ้านของเราได้ด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะคะ ที่ด้านหน้าบ้านกันค่ะ สำหรับโครงการ Bismarck ที่นี่นะคะ ก็เป็นโครงการที่ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ จ่ายเพียงค่าทิ้งขยะให้กับเทศบาลเท่านั้นนะคะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากแวะมาชมโครงการนี้นะคะ ชี้อยากจะกระซิบบอกหน่อยนะคะว่าให้รีบแวะมาชมกัน และถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่า location อะไรอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวชี้จะแปะลิงก์ location ให้นะคะ ลองคลิกไปดูว่าเป็น location ที่เราสนใจหรือเปล่านะคะ และถ้าเกิดว่าอยากจะมาอยากจะสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อไปยังเซลล์ฝ่ายขายนะคะ หรือว่า Facebook ที่ contact นี้ได้เลยนะคะ และคลิปหน้านะคะ ชีจะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการไหนจะคุ้มค่าขนาดไหน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชี Best Living Chiangmai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ